ป๊าด พี่น้องเบิ่งนะครับ บักใหญ่ครับ โอ้โห นี่ครับ นี่คือห้างเอ็มสเฟียร์นะครับ โอ้โห สับเพิงนะพี่น้องนี่ครับ ตอนนี้ก็มีชาวต่างชาติเพิ่นก็มาถ่ายรูปครับ แต่นี่คืออะไรเนาะครับ ตรงหน้านี่ครับ นี่ตัวอะไรเนาะ <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาทุกคนนะครับ มาย่างเที่ยวชมตรงนี้นะครับ ห้างเอ็มสเฟียร์ครับ ด้านนี้ก็สวยงามพี่น้องนี่ครับ เป็นสีชมพู สีฮาว สีเหลืองเนาะ เอ็มดิสทริกครับ โอ้โห ห้างนี้ไฮโซหรูหราเนาะครับ ตอนนี้คนก็กำลังหลั่งไหลเข้าไปห้างครับ เป็นทางเข้าห้างเอ็มสเฟียร์ แต่นี่คือด้านหน้านะครับ เอ๊ะ อันนี้คืออะไรเนาะ ด้านบนนี่ครับ ขอกราบทักทายสบายดี สวัสดีครับ FC ทั้งสองฟากฝั่งเฮาครับ FC ของบ่าวนัทนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอพาทุกคนนะครับ มาย่างแถวย่านนี้นะครับ ย่านพร้อมพงษ์เนาะ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าห้างเอ็มสเฟียร์ครับ ห้างนี้ใหญ่โตเนาะ โอ้โห ไฮโซหรูหราครับ โอ้โห น่ามาถ่ายรูปจริงๆ พี่น้องเอ้ยนะครับ ห้างเอ็มสเฟียร์นะครับ แต่นี้เรียกว่าอะไรเนาะ ก็ไม่มีป้ายบอกเนาะว่านี่คืออะไรครับ <laughs> เป็นหลากสี เป็นสีรุ้งครับ โอ้โห งามเด้ ห้างเอ็มสเฟียร์ สวยจริงๆ แต่วันนี้ก็ไม่ขอพาเข้าไปในห้างนะครับ วันนี้ก็เพียงแค่พาพี่น้องมาเที่ยวด้านหน้าห้างครับ นี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นต้นไม้ครับ เป็นกกไม้ครับ เป็นพื้นที่สีเขียวเนาะ นี่ครับ โอ้โห ใหญ่โตมโหฬารห้างเอ็มสเฟียร์ ต่อไปขอพาพี่น้องย้างไปพูดครับ ไปที่เอ็มโพเทีย เอ็มโพเรียมเนาะ นี่พี่น้องไว้นะครับ น่ามาถ่ายรูปจริงๆครับ โอ้โห มุมนี้ก็สวยงามพี่น้องเป็นสีรุ้งเนาะเป็นหลากสีครับนะครับ เพิ่นกะตกแต่งเสื้องานผ้าเนาะ เป็นชาติต่างชาติครับพี่น้องนะครับ <laughs> ด้านนี้ก็เป็นด้านเทิงครับ เป็นทางเข้าห้างเป็นทางเสริมครับ แต่บ่าวนัทชอบมุมนี้จริงๆพี่น้องนี่ครับนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ งามเด้ครับ ว้าวว้าว สวยจริงๆ ห้างก็ไฮโซหรูหราครับพี่น้องนะครับ แต่นี่คืออะไรเนาะ <laughs> อันนี้คืออะไรเนาะครับ สวยจริงๆ เข้ามาแล้วครับพี่น้อง งามเด้ครับห้างเอ็มสเฟียร์ครับนี่ครับ ด้านนี้เป็นด้านในนะครับ ทางเสริมก็สวยงามพี่น้องนี่ครับ เป็นทางเสริมแบบเปลี่ยนสีได้ครับนี่ครับ โอ้โหสวยจริงๆ ทางเชื่อมนี้เปลี่ยนสีได้นะครับ ว้าว คนหลายเนาะนี่ครับ ก็เป็นชาวต่างชาติครับเพิ่นก็มาเที่ยวครับมาเที่ยวห้างเอ็มสเฟียร์ครับ อ๋อโทนสีแดงเนาะพี่น้อง ด้านพูนเป็นอีเกียครับนี่ครับ คนก็หลั่งไหลมาครับ สวยจริงๆครับ ย่านนี้ก็มีความรุ่งเรืองมากครับ เป็นย่านที่ ชาวต่างชาติเพิ่นก็ชอบมาอยู่ครับ เอาบัดนี้ก็สิขอพาพี่น้องไปพูดครับ ไปที่เอ็มโพเรียมเอ็มสเฟียร์เนาะ อ๋อ เอ็มโพเรียมเอ็มโคเทียครับ จะขอพาไปเบิ้งสกายวอล์กต้นไม้ครับเป็นพื้นที่สีเขียวครับ นี่พี่น้องเบิ้งนะครับโอ้โห นี่คือสกายวอล์กนะครับ ก็เต็มไปด้วยต้นไม้ครับพี่น้องนะครับ ร่มรื่นจริงๆครับ ด้านเตอร์ก็เป็นร้านอาหารครับ เบื้องแล้วก็เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นเนาะ เป็นทางเท้าที่สวยงามครับพี่น้องครับ ไหลสายไฟนะครับย่านนี้ครับ ย่านนี้ไหลสายไฟนะครับ ตอนนี้กรุงเทพมหานครก็เต็มไปด้วยต้นไม้เนาะ นี่ครับพี่น้อง เป็นพื้นที่สีเขียวครับ โอ้โห สวยจริงๆ ครับ นี่ครับ ห้างเอ็มสเฟียร์ ห้างไฮโซ ห้างหรูหราเนาะ นี่ครับ ตอนนี้ก็มีชาวต่างชาติมาหาถ่ายรูปครับ ด้านพู้นครับ เป็นชาวต่างชาติครับ งามเด้เนาะ พี่น้องเอ้ย นี่ครับ คนก็หลั่งไหลมาเที่ยวครับ มาเที่ยวห้างเอ็มสเฟียร์ ด้านนี้ก็เป็นทางเชื่อม เป็นสกายวอล์กไป BTS พร้อมพงษ์ ด้านนี้ครับ ไปพร้อมพงษ์นะครับ ว้าว พี่น้อง มุมนี้ก็สวยงามครับ นี่ครับ โอ้โห มุมนี้สวยจริงๆ ครับ ว้าว งามเด้ ห้างเอ็มสเฟียร์ครับ ใหญ่โตมโหฬารเนาะ อื้อหือ สวยจริงๆ คนกำลังไหลมาเที่ยวเนาะพี่น้อง กำลังไหลมาเที่ยวครับ นี่บ่าวนัทชอบทางเชื่อมนี่ครับ หรือว่าสกายวอล์กนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ด้านซ้ายด้านขวาก็เป็นต้นไม้ครับ ร่มรื่นจริงๆ ครับ หม่องนี้ก็น่ามาถ่ายรูปเนาะ น่ามาเที่ยวชมครับ นี่ครับ งามเด้เนาะ ย่านพร้อมพงษ์นี่ครับ สวยจริงๆ นะครับ บางคนก็มาหาถ่ายรูปครับ ด้านนี้ก็เป็นดอกไม้ครับ คิดว่าเป็นต้นพุทธรักษาครับ คิดว่านะครับ ต้นนี้ก็ออกดอกสีชมพูครับ คนก็เต็มเนาะครับ เบิ่งแล้วก็มีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาตินะครับ เพิ่นก็มาเที่ยวครับ มาเที่ยวห้างครับ เป็นต้นไม้นี่ครับ ด้านหน้าก็เป็นชาวต่างชาติครับ ด้านขวามือผมก็เป็นสวนเบญจสิริครับ ด้านขวามือคือสวนเบญจสิรินะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนเนาะ พวกต้นไม้ก็สวยงามครับ เป็นสีแหว เป็นสีเขียวครับ เข้ามาย่างมื้อนี้ก็สุขเจอสุขใจครับ เย็นตา เย็นเจอเย็นใจครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ น่ามาเที่ยวชมเพิ่งครับ ด้านพู้นก็เป็นห้างเอ็มควอเทียร์ครับ ตรงนี้ก็มีสามห้างครับ มีเอ็มโพเรียม เอ็มควอเทียร์ แล้วก็เอ็มสเฟียร์ครับ ด้านนี้เป็นดอกสีเหลือง อ๋อ ด้านนี้เป็นดอกสีชมพูครับพี่น้องครับ เอ๊ะ อันนี้ต้นอะไรเนาะครับ เป็นดอกสีชมพูครับ สวยจริงๆ กรุงเทพมหานครเมืองหลวงของไทยครับ งามเด้ครับ ด้านพู้นเป็นเอ็มโพเรียมครับ ว้าว เป็นทางเชื่อมต้นไม้เนาะ เป็นสกายวอล์กต้นไม้ครับ ด้านซ้ายด้านขวาก็เต็มไปด้วยต้นไม้ น่ามาถ่ายรูปจริงๆ คนคือมาหลายแท้เนาะบัดนี้ เอ้ย พี่น้องนี่ครับ อ๋อ นี่ครับ คนหลั่งไหลไปห้างเอ็มสเฟียร์ครับ โอ้โห ปานไปงานบุญเนาะ นี่ครับ หลั่งไหลไปเที่ยวนะครับ ด้านนี้ก็เป็น BTS พร้อมพงษ์ มาถึงแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้โห เนาะ นี่ครับ ป๊าด เยอะจริงๆ ครับพี่น้อง นี่ครับ หน้าตาเพิ่นคล้ายชาวจีนเนาะ คล้ายชาวจีน คล้ายชาวญี่ปุ่นครับ โอ้โห นี่คือคนมาเที่ยวเมืองไทยนะครับพี่น้อง คนหลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยครับ หลายเพิงเนาะ นี่ครับ เต็มครับ ด้านพู้นก็เป็นหม่องซื้อตั๋วครับ เป็น BTS พร้อมพงษ์ครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเข้าห้างครับ เป็นทางเข้าห้างเอ็มโพเรียมครับ ด้านนี้ โอ้โห พี่น้อง ห้างนี้ก็ไฮโซหรูหราครับ นี่ครับ งามเด้ เอ็มโพเรียมครับ สวยจริงๆ นะครับ มุมนี้ก็สวยงามครับ ด้านเทิงก็เป็น BTS ครับ สับเพิงเนาะพี่น้อง น่ามาเที่ยวชมแล้วก็น่ามาหาถ่ายรูปนะครับ นี่ครับ เอ็มโพเรียม สวยจริงๆ โอเคนะพี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่มีสาระนะครับ คลิปนี้กะเพียงแค่พามาย่างเที่ยวชมความรุ่งเรืองครับ และกะมาเบิ่งสกายวอล์กสีเขียวครับ ถ้าเผื่อว่างเนาะ กะต้องขอเชิญชวนครับ FC ถ้าเผื่อมาเมืองไทยเนาะ หรือว่าถ้าเผื่อมาย่านนี้กะต้องขอเชิญชวนครับ ขอเฮอมาเที่ยวห้างครับ เฮามาหม่องนี้กะสามารถเที่ยวได้สามห้างครับ มีห้างเอ็มควอเทียร์ เอ็มโพเรียม แล้วก็เอ็มสเฟียร์ครับ ด้านนี้ก็สวยงามพี่น้องนี่ครับ ซับเด้ครับ เอ็มควอเทียร์ครับ ห้างนี้ครับ ด้านนี้ก็เป็นบันไดเลื่อนครับ ไฮโซหรูหราเนาะพี่น้องนะครับ เป็นเสาไฟครับ เป็นสีแดง สีเหลือง สีเขียว สีน้ำเงินครับ เอ็มควอเทียร์ สวยจริงๆ วันนี้กะต้องขอขอบเจอเด้อ ถ้าเพิ่มชอบเจอชอบใจกะต้องขอฝากไลค์ฝากแชร์เนาะ เพื่อเป็นแฮงเจอแฮงใจในการสร้างคลิปต่อไปนะพี่น้อง โอเคเนาะ เจอกันคลิปหน้านะครับ สำบายดีเด้อ สวัสดีครับ บ๊ายบาย งามเด้พี่น้อง ห้างเมืองไทยนะครับ โอ้โห สวยจริงๆ